Lane-keep Assist System Lane-keep Assist System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบจะทำงานร่วมกับ Lane Departure Warning System หรือระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ Lane-keep Assist System ทำงานโดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับตำแหน่งของรถเมื่อรถวิ่งที่ความเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กล้องเซ็นเซอร์หน้าจะตรวจจับเส้นแบ่งเลนและความโค้งของถนน ส่วนเซ็นเซอร์อื่นๆ จะตรวจจับความเร็ว การโยนตัวของรถ และการบังคับของพวงมาลัย ระบบจะประมวลผลการขับ และช่วยควบคุมพวงมาลัยให้รถอยู่กลางเลน ช่วยให้การขับรถระยะทางไกล สะดวกสบายยิ่งขึ้น ในกรณีที่รถเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ ระบบจะส่งสัญญาณเตือน หรือเตือนโดยการสั่นที่พวงมาลัย และช่วยปรับทิศทางพวงมาลัยให้รถกลับเข้าสู่เลน ที่สำคัญคือ ระบบสามารถแยกแยะการเปลี่ยนเลนแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจได้ Lane-keep Assist System หนึ่งในเทคโนโลยีความปลอดภัย i-Active Sense จาก Mazda
Mazda.